สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ดิฉันนะอ่านางจันทการมาลาลัมนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้เราจะมาไลฟ์สดอาของกลุ่ม อ่ากลุ่มวิสาหกิจแปรชุมชนแปรรูปอาหารจากเนื้อ เนื้อสัตว์นะคะ บ้านหนองแกนะคะ ค่ะ อ่ามันจะมีผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็จะมีหมูหวาน หมูฉีก แล้วก็มีอ่าอันนึงก็คือที่เป็นของหวานนะคะ ก็จะเป็นหมี่กรอบนะคะ
ตอบค่ะ
อ่าโอเคนะคะ อ่ายังไงมียังไงมั่งคะพี่โอ
ค่ะ ค่ะ สินค้านะคะสินค้าของเรามี
อืม
มีเป็น แพ็กเกจนะคะ สะดวกในการจัดส่งนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นหมู เขาเรียกว่าหมูอะไรนะคะนี่ หมูฉีก
หมูฉีกหมูฉีกหมูฉีกค่ะหมูฉีก
หมูฉีกนะคะตัวนี้เป็นหมูฉีกนะคะ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แต่ทางท่านถ้าสนใครสนใจสั่งซื้อในปริมาณมากจำนวน สิบ กล่องขึ้นไปนะคะ ทางเราจัดส่งให้ในราคาเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ทาง
สิบ
จัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ
สิบสอง
สิบ กล่องนะคะ สิบ กล่องในราคา หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้ากล่องเดียวก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ
ค่ะมันจะมีสองอย่างนะคะพี่โอนะ มันก็จะมี อ่า เป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีกล่องกลมๆ
ค่ะปริมาณสุทธิเท่ากันนะคะเพียงแตกต่างกันที่บรรจุภัณฑ์เท่านั้นค่ะ
มาก็จะมี ชาเท่ากัน แพ็กเกจ
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ โอเค มีอะไรอีกมั่งนะคะ พี่โอนะคะแล้วก็จะมี
ค่ะตัวต่อไปนะคะ เป็น
อืม
เขาเรียกว่าเป็นหมูหวานนะคะ
อ่าหมูหวานนะคะ
หมูหวานตัวนี้แพ็กเกจก็ เหมือนกันนะคะ แพ็กเกจรูปทรงกลมๆเหมือนกัน ราคาจะ
หมูหวาน
ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสั่งซื้อในปริมาณมากหรือแชร์ๆกันมาก็ได้นะคะ สิบ กล่องขึ้นไปนะคะ สิบ กล่องขึ้นไปเราขายอยู่ที่กล่องละหนึ่งร้อย
กล่องละ
บาทเท่านั้นค่ะ
อ๋อหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ค่ะ จัดส่งทั่วประเทศนะคะใครสนใจก็สั่งซื้อ
ค่ะ อ่าแล้วก็
inbox เข้ามาได้เลยนะคะ
อ่าต่อไปนะคะ สินค้านะคะ ก็จะเป็นหมี่กรอบนะคะ
ค่ะ
หมี่กรอบทรงเครื่องนะคะ
มีกรอบทรงเครื่องใส่อะไรบ้างคะพี่จัน
อ๋อ ก็จะมีลูกเกดนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะคะ อันนี้อร่อยมากนะคะ
อ๋อค่ะ
เนี่ย อร่อยมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สดใหม่ทุกตลอดเวลาเลยนะคะ กล่องหนึ่งนะคะ ราคานี้ก็คือสามสิบบาทนะคะ
สามสิบบาทนะคะ
ใช่ค่ะสามสิบบาทก็จะมีสองแบบ
สามสิบบาทถือว่าไม่แพงนะคะ
อืม มีสองแบบนะคะ
มีรูปทรงสองแบบนะคะแพ็กเกจเหมือนกันตัวนี้ก็สามสิบบาทเหมือนกันนะคะ
เหมือนกันค่ะอืมเหมือนกันนะคะ สนใจแบบไหนก็
สนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ
โทรสั่งมาได้เลย ส่งมาได้เลยนะคะ
เป็นของกลุ่มอะไรคะพี่จัน
ตอนนี้นะคะ
ชื่อกลุ่ม
เอ่อ กลุ่มนี้แหละค่ะ กลุ่มเดียวกันนะคะ วิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารนะคะ
ค่ะ
จากเนื้อสัตว์นะคะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นอาหารนะเป็นเป็นหมี่กรอบนะคะ
ค่ะ
ของของเอ่อของคุณแม่อัมพรนะคะ อืม
นี่นะคะ ของคุณแม่อมพรนะคะ
ค่ะ
เป็นหมี่กรอบนะคะ
ค่ะ
เข้าไปดูใกล้ๆได้เลยค่ะ
อ่าสั่งเข้ามาได้หรือว่าเราสนใจที่จะไปสั่งตรงอ่ะที่ตั้งของเขาก็มีนะคะ อยู่หน้าวัดวิมลนะคะ หน้าวัดวิมลจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะตำบลเหนือเมืองนะคะ อยู่ตำบลเหนือเมือง อยู่บ้านหนองแกตำบลเหนือเมือง
นี่นะคะ
นะคะ อืมอยู่หน้าวัดวิมลเลยนะคะ ที่ตั้งนะคะ อ่า
ค่ะ อันนี้เป็นหมูหวานนะคะ นี่หมูหวานค่ะ
เออหมูหวานอืมอร่อยมากนะคะ
นี่นะคะ
รสชาติมันจะหวานหวาน
หวานนิดๆ ไม่หวานมากนะคะ
หวานนิดมากนะคะอืม แล้วก็กรอบ ค่ะ แล้วก็จะมีท่านไหนนะคะ ที่เป็นเอ่อที่เอ่อ เอ่อมีปัญหาเรื่อง
อันนี้
เคี้ยวลำบากเรื่องอะไร
เคี่ยวลำบากอ๋อค่ะ
เออ ก็อย่างนี้ใช้ได้นะคะ เนี่ยไอหมู
กินกับข้าวต้มก็ได้ใช่ไหมคะพี่จัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้นะคะ กินกับข้าวต้มข้าวต้มตอนเช้าร้อนๆก็ได้นะคะ กินกับข้าวสวยก็ได
อืม กรอบ้แล้วก็เคี้ยวง่าย
ค่ะเก็บไว้ได้นานนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ
อ่า
ตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ถ้าสั่งซื้อในจำนวนสิบกล่องขึ้นไปนะคะ ทางเราลดราคาให้นะคะ พิเศษวันนี้เหลือแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
น่ากินมากเลยนะคะน่ากินมากเลยนะคะ แล้วก็ จะมี ขนมปั้นสิบนะคะ ซึ่งเป็นเครือข่ายเดียวกันกับของอ่า
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปปั้นสิบอยู่ที่ตำบลเด่นลาดนะคะ
เหมือนกันนะ
เป็นเครือข่ายเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะเป็นเครือข่ายเดียวกันนะคะ
สามารถสั่งซื้อได้ที่กลุ่มนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สั่งที่นี่ได้นะคะ เป็นเครือข่ายเดียวกัน
ค่ะ
ของกลุ่มของคุณแม่นะคะ คุณแม่อมพรนะคะ กลุ่มวิสาหกิจแปรรูปอาหารจากเนื้อสัตว์นี่นะคะ บ้านหนองแกนี่นะคะ
ค่ะ
อืม แล้วยังมีมีอ่าตอนนี้มี มีอะไรที่เราแนะนำบ้างคะเรื่องสินเกี่ยวกับสินค้าเกี่ยวกับ อ่ารสชาติอาหารหรือว่า เวลาสั่งซื้อนี่ เราจะได้เราเราจะสั่งซื้อยังไง
อ๋อค่ะ
อืม
ถ้าใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดณเวลานี้นะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษเมื่อคุณสั่งซื้อในราคา สิบ กล่องขึ้นไปนะคะ สิบ กล่องขึ้นไปถ้าเป็นของหมูหวานแล้วก็หมูฉีกนะคะ ตอนนี้เราเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
หมูหวานและหมูฉีกนะคะ
ค่ะ
อืม
ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ทาง Facebook ของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด inbox เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ติดต่อไปที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปรรูปอาหารนะคะของคุณแม่
นะคะ
ของกลุ่มคุณแม่อัมพรก้อนคำนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็
อ๋อ
ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด เก้า สี่ แปด สอง เจ็ด นะคะ หรือใครที่เข้ามาไม่ทันนะคะ ทางเราจะปักหมุดไว้ให้ แล้วก็ใส่รายละเอียดไว้ข้างล่างให้ภายใต้คลิปนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ยังไงนะคะ ก็ช่วยฝากด้วยนะคะ ช่วยฝากสินค้านะคะ สินค้าของเรานะคะ ซึ่งเป็นของกลุ่มเกษตรกรนะคะ ในเครือข่ายของสภาสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ค่ะ
อืม
ใครที่สนใจที่จะเอาไปทำเป็นอาชีพเสริม อยากได้รายได้เสริมในช่วงเศรษฐกิจวิกฤตโควิดอย่างนี้นะคะ
อืม อืม
ที่รายได้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ สามารถอยากมีอาชีพเสริมก็ติดต่อสั่งเข้ามาได้นะคะ มีทั้งปลีกและส่งทางเราจะจัดส่งให้ทุกท่าน
ค่ะ อืม
ทั่วประเทศเลยค่ะ
อืมคือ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 ตอนนี้คือส่งได้ทั่วประเทศเลยใช่ไหมพี่โอ
ใช่ค่ะ จะส่งได้ทั่วประเทศนะคะใครที่อยากมีรายได้เสริมและมองหาอาชีพอยู่ว่าสนใจอยากทำอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้ทาง Facebook ของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อ ค่ะ อืม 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 อ๋ อ
เรามีสินค้าทุกท่านเลือกชมมากมายเลยค่ะ
ค่ะอ๋ออย่างอย่างหมูหวานนี่นะคะเขาบอกว่าเอ่อเอ่อผู้ผลิตนะคะคุณอมพรนี่แกบอกว่ามันมีเอ่อสมุนไพรผสมอยู่ด้วยนะคะ
อ๋อ เป็นสมุนไพรด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะมีสมุนไพรด้วยมีงาด้วยนะคะมีงาค่ะตรงนี้นะคะคือกินแล้วดีดีต่อสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็หมูที่เราทำนี่ก็สดใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็คือ อันนี้นะคะแล้วก็หมูฉีกอืม
หนึ่งกล่องสั่งหนึ่งกล่องเราก็ส่งนะคะ
อืมใช่ค่ะส่งก็ส่งค่ะขอให้
กล่องเดียวเราก็ส่งค่ะ
ขอให้ ส่ง
ค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากอุดหนุนกลุ่มเกษตรกร
อืม
ในเครือข่ายสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ
อืม
พี่จันมีอะไรจะฝากให้กับทางท่านผู้ชมที่เข้ามาไหมคะ
อ๋อเหรอคะก็คือยังไงนะคะถ้าเกิดสนใจสินค้าที่เราไลฟ์สดนะคะของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเลยนี่ก็ติดต่อเข้ามาเลยนะคะอย่าบอกเข้ามานะคะพี่โอ
ค่ะ ค่ะ สินค้าเรามีทุกอย่างนะคะ เป็นพืชผักสวนครัวก็มีนะคะ
อืม อืม
พืชผักสวนครัวโดยเป็นข้าวหอมมะลิก็มีนะคะสินค้าเรามีตัวเลือกให้หลาย
ใช่มีค่ะมีข้าวหอมมะลิ
เป็นแบบแปรรูปก็มีขนมก็มีค่ะ
ค่ะ
ใครที่จะมีรายได้เสริม
ใช่
นึกไม่ออกว่าช่วงนี้จะทำอะไรดีก็ สั่งซื้อได้นะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ค่ะสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นก่อนก็ได้ว่าสนใจสินค้าตัวนี้นะคะ
สั่งซื้อติดต่อ ใช่ใช่
เดี๋ยวทางเราจะติดต่อประสานงานกับทางกลุ่มเกษตรกรให้นะคะ
อืม
จากที่เราไปไลฟ์มา เรามีหลายกลุ่มอยู่นะคะพี่จันที่เราไป
อ๋อมีค่ะ
ไลฟ์มาแล้ว
อย่างเมื่อวานนี้ก็ไปไลฟ์กลุ่มอะไรนะคะกลุ่มอะ กลุ่มอะไรนะกลุ่มของอะไรนะกลุ่มที่เราไปไลฟ์เมื่อเมื่อวานนี้ที่มามีอ่ามีไอ้ปลาร้าบอง
ค่ะ อ๋อ
มีข้าวปุ้นมีอะไรนะขนมจีนนะคะบ้านบ้านภาคอีสานเขาเรียกว่าข้าวปุ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขนมขนมจีนสำเร็จรูปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
เราไปมาแล้วก็มีน้ำยำให้ด้วยนะคะพี่จันไม่ได้ไม่ได้ทำแค่กินกับน้ำยาอย่างเดียวนะคะพี่จัน
เออน้ำยำ อืม
เรากินเป็นยำข้าวปุ้นได้ด้วยค่ะเป็น
ยันข้าวปุ้นมีอะไรนะมีอ่าปลาร้าเออปลาร้าใช่ไหมคะปลาร้าสุกที่ว่า
ค่ะ ปลาร้าสุกเอาไปทำกับข้าวก็ได้ทำส้มตำก็ได้ค่ะเอาไว้เหมาะกับครัวเรือนก็มีนะคะ
ใช่ อ๋อนั่นแหละอร่อยมากนะพี่ ชอบมากเลยนะไอ้เนี่ยนะ
อยู่ในคลิปที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวทาง
อืมพี่ก็ชอบมากเลยนะไอ้นั่นอร่อยมากเนี่ยเขาทำ
ใครใครที่เข้ามาไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้เลยนะคะที่ Facebook ของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อืม มีหลายคลิปนะคะมีมีเยอะแยะเลย ค่ะมีก็สนใจนะคะอยากอยากให้ท่านผู้ชมสนอ่าเข้ามาดูก่อนแล้วกันนะคะว่าของเรามันสภาเกษตรกรมีมีดีอะไรมั่งมีเยอะแยะเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องสินค้า
ใช่ค่ะ มีเยอะแยะให้ทุกท่านเลือกนะคะ
อืม
ช่วงนี้ใครที่รายได้ไม่เพียงพอ
อืม
มองหาว่าอยากมีรายได้อาชีพเสริมช่วง
อืม อืม
ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจโควิดโควิดช่วงนี้นะคะช่วงนี้ก็รายได้หายากมากหาเงินยากมากนะคะพี่จัน
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวเลือกทางหนึ่งนะคะ
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราไม่อยากออกไปไหนไม่อยากติดโควิดหรือว่ายังไงเราก็สั่งโทรสั่งได้เลยเราก็ส่งได้ทั่วประเทศนะคะเอ๊ะเห็นแล้วมันน่าอร่อยก็ลองดู
สั่งซื้อเข้ามาได้ค่ะ โทรสั่งได้ค่ะ เราเราจะไปส่งให้ทุกท่านถึงหน้าบ้านเลยใช่ไหมคะพี่จันอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะอืม โอเคค่ะ มีอะไรไหมอีกไหมพี่โอ
ค่ะ ก็ฝากสุดท้ายเลยนะคะฝากก็ขอเป็นฝากฝากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารของคุณแม่อำพรนะคะที่ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะส่วนรายละเอียดเบอร์โทรศัพท์ใครที่เข้ามาไม่ทันนะคะเดี๋ยวทางเราจะขึ้นไว้ให้ทาง
อืม
ไลฟ์สดหรือทางแชทของรายละเอียดไว้ทางแชทของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
โอ้
ค่ะเรามาทวนกันหน่อยค่ะพี่จันเผื่อใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ทันเรื่องราคา
เออโอเคโอเคได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้เป็นหมูฉีกนะคะพี่จันหมูฉีก
หมูฉีกค่ะใช่หมูฉีกหมูฉีก
ตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ
กรอบนุ่มอืม
ใครที่สนใจนะคะฝากแชร์กันมาก็ได้ถ้าสั่งซื้อครบสิบ สิบกล่องขึ้นไปนะคะสิบกล่องขั้นต่ำสิบกล่องนะคะตอนนี้เราให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะตัวต่อไปค่ะพี่จัน
อ๋ออันนี้เป็นหมูหวานนะคะ
ค่ะ
หมูหวานหมูหวานก็เหมือนกันค่ะก็คือถ้าสั่ง
ค่ะ
สิบกล่องขึ้นก็จะได้กล่องละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะหมูนะคะ หมูที่เราผลิตภัณฑ์ของหมูที่ทำเนี่ย เป็นคัดพิเศษมากก็เป็นหมูหมูที่ทำจาก ตะโพกนะคะ
สะโพกหมูอ๋อส่วนที่อร่อยเลยนะคะ
สะโพกใช่ค่ะสะโพกหมู ค่ะส่วนที่อร่อยมากนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีมีกรอบมีกรอบทรงเครื่องนะคะ
ค่ะ
เออมีมีกรอบทรงเครื่องนี่ก็
ใส่อะไรบ้างคะนี่
นี่ก็มีลูกลูกเกดแล้วก็มีอ่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะอืม
มะม่วงหิมพานต์ด้วยค่ะ
ค่ะนี่อันนี้อร่อยแล้วก็สดมากสดสดจากเตา
ค่ะ ราคาอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ถูกมากเลยนะคะ
ใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้กล่องเดียวเราก็ส่งนะคะ
ถูกมาก อ่า
ฝากชื่อชื่อชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไว้ทาง Facebook ทาง
โอเคค่ะ
ไลฟ์สด inbox เข้ามาทาง Facebook ของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดได้เลยค่ะ
ค่ะ อ่าก็แล้วจะมีสุดท้ายนะคะ สุดท้ายก็คือขนมปั้นสิบ
สุดท้าย ค่ะ
ซึ่งเป็นเครือข่ายเดียวกันกับอ่าขนมปั้นสิบของตำอ่า
กลุ่มวิสาห ตำบลเดล่านะคะที่เราไปไลฟ์สดเมื่อกี้นะคะเป็นก็เป็นเครือข่ายกัน
ตำบลเด่นลาดนะคะ ค่ะโอเคค่ะโอเค
สามารถสั่งใครที่อยู่ใกล้ทางร้อยเอ็ดก็สั่งซื้อทางกลุ่มของอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดได้เลยของคุณแม่อมพรนะคะหรือใครที่จะสั่งเยอะๆสั่งเยอะๆก็ติดต่อเข้ามาทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปตำบลเด่นลาดอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดได้ค่ะได้เลยค่ะ
อือฮึ อ่ะใช่ค่ะใช่เลย ได้ค่ะได้ค่ะ เป็นเครือข่ายเดียวกันค่ะ
ทาง
เป็นเครือข่ายเดียวกัน
ค่ะ หรือใครที่ติดต่อ ก็ติดต่อผ่านถ้าสะดวกติดต่อก็ติดต่อทาง Facebook ของสำนักงานสภาเกษตรกร
อืม
เดี๋ยวเราจะประสานงานให้กับทางท่านลูกค้าที่ใครสนใจที่จะสั่งเยอะๆ
โอเคค่ะ
ก็ได้นะคะ
อืม
ค่ะฝากฝากสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือพรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าทางเราจะไปไลฟ์สดให้กับสินค้ากลุ่มเกษตรกรท่านไหน
ใช่
ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับสำนักงานเราด้วยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ โอเค